วิธีสร้างบาร์โค้ดเบื้องต้นในโปรแกรม NiceLabel ก็เข้าไปที่โปรแกรม NiceLabel นะครับ ทำการสร้างฉลากใหม่นะครับ จากนั้นนะครับเลือกเครื่องพิมพ์นะครับ ก็เสร็จสิ้นไปเลยนะครับ หรือถ้าอยากจะตั้งค่าสติ๊กเกอร์ก็สามารถตั้งได้นะครับ แต่ผมจะเข้ามา ในตอนที่สร้างบาร์โค้ดเลยนะครับ ผมจะใส่เทคก่อนนะครับ ข้อมูลอื่นๆนะครับ ก็สามารถใส่ได้ตาม ความต้องการเลยนะครับ บาร์โค้ดนะครับ ก็ไปคลิกที่บาร์โค้ดนะครับ ก็มาคลิกที่ งานของเรานะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนประเภทของบาร์โค้ดนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ชนิดของบาร์โค้ดนะครับ ก็เลือกตรงนี้นะครับ 93โค้ด128 อันนี้ QR code นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ในที่เป็นบาร์โค้ดนะครับ ผมจะใส่เป็นโค้ด128 นะครับ แล้วก็ ตัวหนึ่งนะครับ เอามาใส่ ตัวนี้นะครับ ผมจะใส่เป็น QR code นะครับ QR code นี่นะครับ ผมใส่เป็นเบอร์โทรนะครับ เมื่อสแกน QR code นะครับ ก็จะมีเบอร์โทร มีข้อมูลที่ผมกรอกไปก่อนหน้านี้ขึ้นนะครับ นี่นะครับง่ายๆ สามารถตั้งค่าอื่นๆได้ตามความต้องการเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดอื่นๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่ต้องการให้มันมีตัวอักษรนะครับ ด้านล่างตัวบาร์โค้ดนะครับ ก็คลิกนะครับ ตรงนี้ไม่มีรายการที่มนุษย์อ่านได้นะครับ หรือจะใส่เป็นด้านบนนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการแนะนำการสร้างบาร์โค้ดเบื้องต้นนะครับ ในโปรแกรม NiceLabel